ไม่ได้มาเจอกันหลายวันนะคะทุกคน สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ FC ทุกคนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยจ้า วันนี้มาทักทายพี่เพื่อนๆนะคะ ไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างนะคะ ทักทายสอบถามกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อวานลงทะเบียนยืนยัน รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ใครทำได้บ้าง ใครทำไม่ได้บ้างนะคะ ทักทายมาคุยกัน สอบถามกันได้นะจ๊ะ ถ้าใครทำไม่ได้สามารถดูคลิปนะคะที่แอด ได้ทำ ย้อนหลังไว้นะคะใน EP 1 2 3 4 นะคะ ทุกคนในเรื่อง ลงทะเบียนขั้นตอนวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ การ รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกคนเลยนะคะ ใครอยู่บ้างใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มาทักทายเพื่อนๆสมาชิก ผู้จำหน่ายลอตเตอรี่เช่นเคยนะคะแอดไม่ได้หายไปไหนแอดยังอยู่เหมือนเดิมเด้อ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะ หลายๆวันมาทักทายเพื่อนๆกันนะคะ ก็หลังจากหวยออกกันไปเมื่อวานแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นวัฏจักรเดิมของเรานะคะ <laughs> ใครไปรับสลากมาจำหน่ายแล้วบ้างเอ่ยนะคะ ใครไปรับสลากมาจำหน่ายแล้วบ้างนะคะ ก็ติดแผงกันหรือยัง <laughs> ลงแผงกันหรือยังคุยกับแอดได้นะคะ เอาไป แม็กลงแผงกันหรือยังขายเมื่อวานแล้วก็ออกหวยออกแล้วก็วันนี้ก็ไปเอามาอีก <laughs> ได้พักผ่อนกันบ้างหรือยังเอ่ยฝนก็ตกอยู่นะช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะขายดิบขายดีกันหรือเปล่า ก็ขอให้ทุกคนขายดิบขายดีเช่นเคยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอพี่ๆเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วมาพูดคุยสอบถามกันแล้วก็มี แจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับผู้ที่ รอคิวดิจิตอลนะคะ เกือบจะครบ 70,000 แล้วนะคะ ขาดอีกไม่กี่คนก็จะ 70,000 นะคะ ไปตามดูลำดับคิวกันได้นะคะ อีกไม่กี่วันเขาก็เรียกไป ทำสัญญาที่สำนักงานสลากนะคะ ตามลำดับคิวนะคะ วันที่ 5 เนาะวันที่ 5 นะคะ ล่าสุดก็คือลำดับคิวมาเกือบจะครบ 70,000 คนแล้ว 69,999 นะคะทุกคนนะเตรียมตัวกันนะคะ ใครถึงคิวตัวเองนะคะ เดี๋ยวพลาดโอกาสอันใหญ่หลวงนะคะ เดี๋ยวพลาดรางวัลที่ 1 เดี๋ยวพลาดรางวัลที่ 1 นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพลาดรางวัลที่ 1 สวัสดีนะคะ ทั้ง3 ล้านท่านนะคะที่อยู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ใครลงทะเบียนดิจิตอลไม่ได้นะคะ ก็ลอง วิธีการก็คือ อัปเดตแอปใหม่นะคะ ดาวน์โหลดแอปอัปเดตแอปทางรัฐใหม่เลยนะคะ แล้วก็ ยืนยันตัวตนก็คือใช้หมายเลขบัตรประชาชนเนาะ สแกนใบหน้านะคะของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะกรอกข้อมูลเท่านี้แล้วก็ ให้เรากด ยืนยันนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ด้วยนะคะ ทุกคนมันจะต้องกด2ครั้งเนาะก็พอเรา สแกนบัตรผ่านอะไรเรียบร้อย ข้อมูลเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไป ตรงคำว่า ลงทะเบียนนะคะ หลังจากลงทะเบียนแล้วก็มายืนยันกดถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะคะ จนคำมันสุดท้ายมันขึ้นบอกว่าตรวจสอบสถานะนะคะ ให้กดเข้าไปตรวจสอบสถานะจนมาถึงขั้นตอนที่3นะคะ ทุกคนจะต้องอยู่ถึงขั้นตอนที่3นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือรอผลการตรวจสอบข้อมูลจากรัฐบาลนะคะ ใครยังทำไม่ได้ก็เข้าไปดูในคลิปที่แอดทำ ล่าสุดนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูในคลิปล่าสุดได้นะคะ ใน เรื่อง แอปดีๆมีสาระใน playlist ช่อง Yexayaeaja Channel นะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ไปดูกันได้นะ ก็วันนี้มีอัปเดตข้อมูล ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคนส่วนเรื่องสลาก N3 นะคะ ล่าสุดก็ที่ทางสำนักงานเขาได้ประกาศไปเปิดตัวเรียบร้อยแล้วเนาะที่แอดเคยคุยกับเพื่อนๆไว้อะก็คือนั่นแหละทางสำนักงานเขาจะเป็นผู้จำหน่ายก่อนแล้วก็ดู demand supply นะคะว่าจะขายดิบขายดีกันอย่างไรนะคะหลังจากที่ฟังคุณลุงสำอางไลฟ์สดเมื่อ2-3 วันที่แล้วที่แอดได้ลง stream ไว้นะคะเพื่อนๆก็ดูแล้วก็ มีโอกาส 50-50 นะคะว่าจะขายดีเนาะ <laughs> 50-50 ว่าจะขายดีเพราะว่ามันอยู่ที่20 บาทต่อใบอย่างเงี้ยแล้ว ผู้ที่มีแบบรายได้น้อยแล้วชอบเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะอาจจะชอบก็ได้นะคะอาจจะชอบก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ ผู้ซื้อจะพิจารณานะคะแต่แอดว่าสลากใบของเราก็ต้องปรับตัวกันไปด้วยนะคะผู้จำหน่ายสลากใบก็ต้องปรับตัวกันไปก็พยายามเกาะติดลูกค้าไว้ให้เยอะๆนะคะ <laughs> ลดได้ก็ลดแจกได้ก็แจกเนาะ <laughs> อ๋อแจกไม่ได้เนาะลดแลกแจกแถมได้ใช่ไหม <laughs> ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะทุกคนอันนี้ก็จะซื้อ1แถม1ก็ไม่ได้นะสลากของเรานะมันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นเนาะ <laughs> จะฝากไปซื้อ1แถม1หรือจะแบบซื้อ5ใบแถมใบหนึ่งก็ไม่ได้อีกแหละเนาะขาดทุนแน่นอนเนาะขาดทุนแน่นอนนะคะทุกคน เป็นสินค้าที่ไม่สามารถ แจกได้นะแถมก็ไม่ได้อาจจะลดได้5 บาทอะไรอย่างนี้5 บาทใครลดได้10 บาทก็ถือว่า เท่าทุนไปเนาะเท่าทุนไปก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะสำหรับผู้จำหน่ายสลากทุกคนเด้อ มันจะมีโควต้าสำรองนะคะของจังหวัดต่างๆจะลงอยู่ตามกลุ่ม ที่เขา ได้ประกาศเอาไว้นะคะก็มีในกลุ่มสำนักงานสลากรากหญ้านะคะแอดยังไม่ได้เข้าไปในไลน์ ของไลน์สลากรากหญ้าเลยเพราะว่าโดนเด้งตั้งแต่รอบที่แล้วยังไม่ได้เข้าไปเลยไม่ได้ไปขอแอดเป็นเพื่อนใหม่ด้วยนะขี้เกียจไปขอแล้วนะคะเพราะว่าน่าจะไปทำผิดกฎอะไรเขาก็ไม่รู้ <laughs> เขาเลยเด้งแอดออกนะไม่เป็นไรค่ะเราก็อยู่ของเราไปแบบนี้ก็ได้นะดูติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางอื่นๆหลายช่องทางได้เหมือนกันนะคะทุกคนมีหลายกลุ่มหลายสมาคมนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตออกไปดูในไลน์กับเพื่อนๆพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะเข้ามาไลน์แล้ว ก็ทางสมาคมต่างๆเขาก็ มาอยู่ที่ดูสมาคมสลากเสรีกันบ้างสลากเสรียังไม่มีอะไรอัปเดตนะคะมีอัปเดตแค่ เรื่องหวยเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> หวยออกเมื่อวานนี้นะคะใครถูกบ้างเอ่ย4146นะคะ4146เนาะ ใครถูกก็ขอให้ เอาเงินไปหมุนต่อได้เนาะ ปีนี้ทั้งปีอ่ะคิดว่าจะต้องซื้อ14กับ41แล้วนะคะไม่ว่าจะปีไหนจะซื้อเก็บไว้ตลอดเลยเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย4114นี่มันออกบ่อยมากนะคะออก 2-3 รอบนะคะทุกคนถ้าซื้อเก็บไว้ก็คือต้องถูกแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าถูกงวดไหนนะ 4114 กับ 6226 นะทุกคนอันนี้แอดดูสถิติมามันจะออกบ่อยมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ 9889 นะมันจะมีเลขอยู่2คู่นี่แหละ1462 กับ 98 เนี่ยนะคะมันจะออกบ่อยนะทุกคนใครอยากได้ อยากถูกหวยบ่อยๆก็ซื้อเลขนี้ไว้ประจำนะคะ คู่นี้แหละ <laughs> คู่นี้แหละ ก็ข้อมูลอัปเดตของสำนักงานก็มีแค่เรื่อง ไป เดี๋ยวแอดเปิดสำนักงานก่อนนะคะ มีข้อมูลล่าสุดก็คือ เรียกผู้จำหน่ายสลากดิจิตอลไปลงทะเบียนเป็นผู้จำหน่ายในวันที่ 5 นะคะตามลำดับคิวเนาะตามลำดับคิวนะคะประมาณนี้นะคะ เมื่อวานสำนักงานเขาก็ยังไม่ได้โพสต์อะไรมากมายไปกว่านี้นะคะทุกคนก็ไปดูลำดับคิวกันนะคะถึงคิวของตัวเองหรือเปล่าจะได้ไม่พลาดวันนี้แอดก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารล่าสุดประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆผู้จำหน่ายสลากนะคะไปดูคิวเอานะคะเขาเรียกไปทำสัญญาวันที่ 5 นะคะตัวเองอยู่คิวลำดับที่เท่าไหร่ก็ ไป เปิดแอปกรุงไทยนะคะเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยให้เรียบร้อยแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยแอปถุงเงินให้เรียบร้อยนะคะท่านจะได้ไม่มีปัญหาตอนไปทำสัญญาที่สำนักงานสลากตอนนี้ก็ แจ้งข้อมูลย้ำมาเพื่อนๆพี่ๆผู้จำหน่ายดิจิตอลมาตลอดนะคะใครที่เป็นรายใหม่เนาะก็ต้องไปเปิดแอปให้เรียบร้อยนะคะส่วนรายเดิมเพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองได้ สิทธิ์นะคะที่แอดจะมาตอบวันนี้ตอบคำถามด้วยได้สิทธิ์ก็ทำตามขั้นตอนระเบียบของทางสำนักงานก็คือเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยนำหมายเลขบัญชีบันทึกใน www.salak80.net นะคะเสร็จแล้วก็ มารอปุ่มไอคอนแอปเป่าตังขึ้นนะคะเพื่อการตรวจสอบอยู่ประมาณ2อาทิตย์ถึง1เดือนนะคะช้าสุดก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็ใกล้ๆจะหมดแล้วนะคะยืนยันตัวตนนะคะรีบๆไปทำนะก่อนท่านจะเสียโอกาสรางวัลที่1 <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะรู้ตัวแล้วค่ะว่าเขาดำเนินการอย่างไรสามารถดูในคลิปย้อนหลัง playlist เรื่องลอตเตอรี่ที่แอดทำไว้ได้นะคะไปดูตามคลิปต่างๆนะคะไปศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครที่พอจะทราบข้อมูลเบื้องต้นก็สามารถตอบคำถามหรือว่าตอบคอมเมนต์แทนแอดก็ได้นะคะถ้าใครใจดีก็ถ้ามีคนเข้ามาในคอมเมนต์ก็ฝากตอบคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดรู้ข้อมูลต่างๆส่วนการกดสลากรอบบ่ายของเราก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะทุกคน <laughs> ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือกดยากกดเย็นนั่นแหละเนาะ ผู้จำหน่ายสลากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็งวดหน้าอาจจะได้แค่ เปิดขึ้นมาดูแล้วก็หมดเลยก็ได้นะทุกคนยังไม่ทันได้กดเปิดดูปุ๊บหมดปั๊บนะคะส่วนเทคนิคการกดรอบบ่ายต่างๆนะคะก็มีมาเรื่อยๆเนาะก็มีมาเรื่อยๆก็ล่าสุดก็มีเพื่อนๆบอกว่าให้กดแช่เอาไว้ตอนที่ปุ่มไอคอนสีเขียวมันแบบขึ้นอยู่นะก็คือสมมุติว่า0 1นะคะก็คือให้เรากดค้างไว้ก่อนกดค้างเอาไว้แล้วกดย้ำๆนะคะพอขึ้นคำว่ายืนยันแล้วกดย้ำๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะคะแอดก็